สวัสดีวันนี้จะมาทำเลโก้แบบ มันมีเหมือนแบบ เขย่าเขย่าเขย่าเออ แบบมีเสียงด้วยเลโก้มีเสียงเรื่องง่ายๆ อ่ะต่อให้เป็นสามบล็อกอย่างนี้ เอ้ย เอาสองบล็อก สองช่องมาต่อให้เป็นอย่างนี้ต่อเรียงสามเสร็จแล้วเอาไปที่สีขาวหรือว่าสีอะไรก็ได้ ตามที่ ท่านผู้ชมเลือก แล้วก็ <coughs> เอากระจกมาสอง ต้องเป็นกระจกยาวสามบล็อกเท่านั้น แล้วก็ฟุบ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 ต่อเสร็จแล้วให้ต่ออย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ออก มันจะมี ช่องตรงกลาง เห็นไหม นะ ตัวด้วยนะที่มันหล่นบ่อยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยหล่นหล่นหล่น เพราะว่ามีแค่สองมือ มือหนึ่งจับกล้อง อีกมือหนึ่งเอ่อ ต่อเลโก้ เออ ประมาณนั้น อีกมือหนึ่งต่อเลโก้อยู่เนี่ย เห็นไหม ในภาพนี้คือต่อเลโก้ อ่า แล้วเอาบล็อก เอ่อ สี่ เสร็จแล้วก็เหมือนในภาพ <laughs> แล้วก็ไป